สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ มาดูข้อที่ 9 ตุลานะครับ ข้อที่ 6 คะแนนนะครับ เป็นเรื่องของจำนวนจริง แล้วก็เป็น operation เหมือนเดิมนะครับ เป็น operation เหมือนเดิม ซึ่งไอตัวนี้นะ ก็คือตัว operation นั่นแหละ เกี่ยวอะไรกับตัวคีย์บอร์ดปะเนี่ยไม่เกี่ยวกันปะโอเคนะครับ แล้วไงต่อทีนี้อ่ะจากกอไก่นะครับเขาบอกว่า 1 operation กับ b เนี่ยมีค่าเท่ากับ b ซึ่งมันก็คือเอาตัวหลังใช่ไหมครับ สังเกตดีๆ ถ้าเกิดว่าใครพิสูจน์ตัวนี้มานะ มันจะได้ว่าเป็นตัวหลังหมดเลยนะครับ มันจะได้ว่าเป็นตัวหลังหมดเลย ซึ่งการจะตอบตัวหลังรัดง่ายๆเลยว่าอันนี้เท่ากับ 9 อันนี้เท่ากับ 5 อันนี้เท่ากับ 9 อันนี้เท่ากับ 2 ก็คือดูตัวหลังอะเก็ตปะในวงเล็บแล้วดูตัวหลังอย่างเดียวอะแค่นั้นแหละกลายเป็น 9 อันนี้เป็น 2 อันนี้เป็น 14 ตอบ 5 เลยครับ จบ โอเค เก็ตปะอ่ะ จริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับสำหรับข้อนี้อ่ะลองแบบพิสูจน์ตามปกติแล้วกันเดี๋ยวงงนะครับ คือมันแค่มองข้างหลังก็จบแล้วอะเข้าใจใช่ไหมนะครับ อ่ะต่อนะเมื่อกี้บอกว่าข้อ A แล้วกันนะ2 2ไปไอ operation กับ5เนี่ยนะฮะลองแยก 2 เป็น 1 กับ 1 ได้ไหม1บวก 1 แล้วก็ operation กับ 5 ใช่ไหมครับ เขียนเหมือนเซตาเลยอะอ่ะก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ข้างล่างแล้วกันนะ ข้างล่างแล้วกันนะครับ ก็เป็น 1 นะครับ กับ 1 operation กับ 5 นะครับขอเขียนตัวนี้เป็นเซตานะ <laughs> มันจะไม่เหมือนแหละ แต่ว่าเขียนยากเขียนให้ก็ได้จะได้เหมือนกัน1กับ 5เอาตัวหลังใช่ไหมก็เป็น 5 1 กับ 5 ก็ตัวหลังเหมือนเดิม ก็จะกลายเป็น 5 เก็ตปะนี่ไง 1 กับ 5 ก็กลายเป็น 1 operation กับ 5 แล้วก็เอาตัวหลังอีกทีกลายเป็น 5 เหมือนเดิม นั่นแหละ เสร็จแล้วตัวข้างขวาบ้างนะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างจะออกแนวเชิงพิสูจน์ละออกเชิงแบบพิสูจน์ละ 5 กับ 9 ก็แยกกันเป็น 1 กับ 4 ก็ได้นะครับ 1 กับ 4 ใช่ไหม1บวก 4 นะครับ แล้วก็ operation กับ 9 อันเอง ซึ่ง 4 มันคือ A ที่บอกไปนะ นี่คือ A นะ นี่คือ B นะครับ นี่คือ A นี่คือ B A A B โอเคไหม เพราะงั้นมันก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ เป็น 4 ใช่ไหม operation กับ 4 operation กับ 9 ใช่ไหมครับ อ่ะ แล้วก็แยกต่ออีก 4 O กับ 9 เนี่ย มันมีค่าเท่าไหร่นะครับ 4 O 9 ก็คือ1บวก3ใช่ไหม ก็เลยเป็น 3 operation กับ 3 แล้วก็ operation กับ 9 ใส่วงเล็บให้มันนะครับ ต่อไป 3กับ9ก็ทำได้อีกนะฮะเป็น2บวก1เอ้ยเป็น1บวก2ถูกไหมตัวหน้าต้องเป็นเลข1นะ ตัวหน้าต้องเป็นเลข1เนี่ย ก็เป็น1บวก2นะครับ แล้ว operation กับ9นั่นเอง ก็ได้เป็น2นี่คือ A นี่คือ B ใช่ไหมเป็น2 operation กับ2แล้วก็ operation กับ9นะครับ เก็ตปะ2กับ9ก็แยกได้อีกนะฮะ ก็เป็น1บวก1นะครับ แล้วก็เอาไป operation กับ9กับ9ซึ่งมันก็คือ1นะฮะ แล้ว operation กับ9นั่นเอง โอเคปะ เอาใหม่ มันคือ1ใช่ไหม1 operation 1แล้วก็ operation 9ถูกไหมครับ ซึ่ง1 9มันก็คือ9มันก็กลายเป็น1 operation กับ9ซึ่งมันก็มีค่าเท่ากับ9นั่นเองนะครับ ต่อไป เราก็ รู้แล้วว่า2 9นี่คือ9นะครับ ดังนั้น2 9เหมือนเดิม ก็มีค่าเท่ากับ9ก็เป็นตัวหลังอีกแล้วนะฮะ มีค่าเท่ากับ9อ่ะ3 9มีค่าเท่ากับ9อีกอ่ะ3 9เหมือนเดิม ก็มีค่าเท่ากับ9เหมือนเดิมนะครับ4 9นี่เห็นไหมมีค่าเท่ากับ9งั้น4 9ก็มีค่าเท่ากับ9เหมือนเดิม สรุป 9 9 9 9หมดเลยเห็นไหม งั้น5 9ก็เลยกลายเป็น9นั่นเองครับเอาตัวหลังเข้ามาตัวหลัง เท่ากับ9บวก5เท่ากับ14นะครับ อ่ะ ตัวนี้ล่ะ เมื่อกี้เรา59แล้วใช่ปะพิสูจน์ว่า59คือ9เราเจอ ว่าอ่ะ2นะครับ operation กับ59ใช่ไหม5 5 operation 9นี่คือมันคือ9ใช่ไหมที่เราหานะครับมันคือ9นะ ที่เราหาเนี่ยตัวเนี้ยฮะ ตัวเนี้ยนะ1บวก4เป็น5นะ ก็มีค่าเท่ากับ9นะครับ ซึ่งมันก็เป็นกลายเป็น5 operation กับ9ซึ่ง5 o 9เนี่ยก็กลายเป็น9เหมือนกัน และ2 9ก็มีค่าเป็น9อยู่ดีนะครับเพราะงั้นเอาตัวหลังตัวเดียวจบ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น9นะครับ ต่อไป ข้อ C 9 5 สังเกตดีๆนะ ยังไงมันก็คือตัวหลังหมดเลยอ่ะมันก็เป็น5อยู่ดีใช่ไหม5กับ5ก็กลายเป็น5อยู่ดี5กับ2ก็กลายเป็น2ใช่ไหม มันก็เลยตอบ2ครับนั่นแหละ2 9 14จริงๆถ้าเกิดว่าใครแบบพิมพ์ดีๆแค่มองกอไก่ก็จบแล้วนะครับ นั่นแหละแต่ว่าก็เพื่อความชัวร์ก็เช็คๆหน่อยแล้วกัน ว่าประมาณนี้นะครับ โอเคนะ ไม่ยากใช่ไหมตอบ5นะครับ อันนี้เป็น C เนาะอันนี้เป็น B ส่วน14นี่มีค่าเป็น A นะครับ อ่ะ วงให้ โอเคครับตอบข้อ5โอเคเจอกันใหม่ข้อหน้านะครับสวัสดีครับ